คนเอามาให้เขายืนยันแล้ว น้อง ดูคลิปให้จบค่ะ ดูคลิปให้จบ ถ้าเห็นโฆษณาก็ดูโฆษณาด้วยเพื่อนๆจะได้เหรียญวิ่งเนาะมีรายได้เข้ามาก็มีเราก็จะโอ้ได้ช่วยทุกคน ทุกคนแล้วค่ะ ตอนนี้จำได้ทุกคนในห้องนี้ค่ะทุกคนตอนนี้จำเวลาได้ทุกคนแล้วนะคะ ในห้อง อย่าป้านอง ขอให้เดินทางปลอดภัยราบรื่น ค่ะมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความสุขนะคะ คุณยาย นะคะสองก็สวัสดีครับ พี่แจมสวัสดีค่ะ สวัสดีร้านยุ้ยพ่อม่านนะครับ สวัสดีครับ ยิน ก็สวัสดีจ้าร้านยุ้ยพ่อม่าน ค่ะและนงยายนงเยาก็สวัสดีค่ะ คุณบัญชา น้องทรัพย์สิน ยิ้มหวานแล้วใช่ไหมหนูอะอารมณ์ดียังยิ้มหวานเนาะ ค่ะ ยิ้มหวานมีของเล่นอันใหม่แล้ว ตอนนี้เล่นแต่ตัวนี้ ตัวอื่นก็ลืมเกือบ หนูสวัสดีอุ้ยไม่ร้องหรอกไม่ร้องนะเออประจำตบตูดเนาะอันนี้ดูไหม เห็นไหม กำลังใจทุกกำลังใจทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณวันนี้อบอุ่นมากๆเลย ค่ะก็เดี๋ยวพี่แจมก็ พี่แจมได้ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่บ้านของพี่แจมนะคะ ชุมพวงโคราชค่ะ ไลฟ์สดผ่านบ้าน ทรัพย์สินพี่เกดจ้าเออ๋อคุณยายนงยาวแสวงสินบอกเก่งมากเลยทรัพย์สินใครเก่งลูกใครเก่งยกมือ <laughs> อยากมาดูน้องต้องรอท้ายๆชั่วโมงนะเพราะทรัพย์สินนอนประมาณ ก็ดีอะไรยิ้ม ไม่รู้ยิ้มไม่รู้ร้องนะตอนนี้ แต่ก็อารมณ์ดีค่ะเขาเป็นเด็กอารมณ์ดี บ้านพี่แจ่มยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ แม่อ้อยฉลวย แฟนเพจก็ร้านยุ้ยผ้าม่านสวัสดีค่ะ ร้านยุ้ยผ้า แม่ครูสวัสดีจ้า คุณจุธามาศจ้า เกียวกลมยาเล็ก75นะคะ ผ่านทุกอย่าง ยกเว้นเลียวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมยาเล็ก ใครยังไม่ทานข้าวก็มาทานกับพี่แจ่มได้แล้วเนี่ย ทานด้วยกันทุกคนเลยจ้ะ ค่ะจะอยู่ให้ได้ เพราะว่าถ้าเราทำไม่ได้เพื่อนก็ไม่ได้ประโยชน์ เราก็ไม่ได้ประโยชน์ค่ะ ตรงนี้ก็ฝาก ด้วยค่ะ บอกครูตุ๊กวลีรัตน์บอกตำแตงเผื่อด้วยค่ะ คุณยายนงยาวรอ <laughs> รอ ตอนนี้วันนี้คุณยายบอกว่ายัง จ้ารักรักกอดกอดจันได้นะคะ ห้องพี่แจ่มยินดีค่ะอ่ะใครเก่งลูกใครเก่งใครเก่ง ยกมือ ยกมือยก นะคะสองก็สวัสดีครับ พี่แจมสวัสดีค่ะ สวัสดีร้านยุ้ยพ่อม่านนะครับ สวัสดีครับ ยิน มันผิด <laughs> โอเคนะคะ ค่ะโอเค ก็ให้อภัยกันได้ค่ะ ไม่เป็นไรเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะสายบายโชคดีค่ะ โชคดี ค่ะ คุณตุ๊กวลีรัตน์ขออนุญาตหนีไปตำแตงเอาตามสบายเลยค่ะ คุณตุ๊กตามสบายนะคะ ขอบคุณที่แจ้งข่าวสารนะ แต่ว่าดูกรมอุตุเขาบอกว่ากทมจะตกหนักนะ ให้ระวังน้ำท่วมฉับ ทายครูตุ๊กวลีรัตน์นะคะ แม่ครูรักรักกอดกอดรักรักจ้า ขอบคุณน้องแจมน่ารักมาก ๆ เลยยินดีค่ะ แม่ครูแม่ครูก็น่ารักนะคะ ยินดีต้อนรับ 11 โมงค่ะ แวะไปกินผัดหมี่ส้มตำค่ะ จังอำเภอจักราชโคราชนะคะ แม่ครูก็อยู่โคราชเหมือนพี่แจมนี่แหละแต่ มาแล้วจ้า พี่สงวนสุข พี่สงวนสุขแสงสว่างพี่ตองอะค่ะ ขอให้มีความสุข เช่น มาเช้านี้ จ้าโอเค ขอบคุณที่แวะมานะคะ ขอบคุณที่แวะมาเติมพลังให้พี่แจมกับทรัพย์สินด้วยนะ สวัสดีค่ะ คุณจุธามาศโอ้คุณยายใครเก่งยกมือขึ้นครับคุณยายนงเยาบอก คุณยายนงเยาบอกว่าหนูทรัพย์สินคนเก่ง ใครเก่งมาแล้วนะคะทรัพย์สินรายงานตัว โอ้ขอประทาน ขออภัย AI ด้วยนะทรัพย์สินบ้านนะคะ โอเค ขอบคุณที่แวะเข้ามาค่ะ บ้านพี่แจ่มเล็ก ๆ นะ รับรองเข้ามาแล้วอบอุ่น ค่ะ คุณทรัพย์สินพี่เกดจ้าเออ๋อคุณยายนงยาวแสวงศิลป์บอกเก่งมากเลยทรัพย์สินใครเก่งลูกใครเก่งยกมือ <laughs> มีของเล่นมาใหม่ เกือบลืมหมดละ เล่นของใหม่ก่อนแล้วเล่นของใหม่ก่อนดีย่าเล็กนะคะ คุณตุ๊กวลีรัตน์สวัสดีคุณรัตติมา ค่ะสงวนสุขแสงสว่างสวัสดีค่ะพี่ตองโมง75แล้วผ่านทุกอย่างแล้วค่ะ แต่ว่าเหลือแต่เลียวเนาะเลียวเลียวยังไม่ผ่านแต่แม่ย่าเล็กน่ามาน้องโป้งกระซับสินจุ๊บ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 ยังไงจุ๊บจุ๊บยังไงจุ๊บจุ๊บพี่โป้งนี่ลูกจุ๊บจุ๊บครับจุ๊บจุ๊บทรัพย์สินจุ๊บจุ๊บกำลังใจค่ะ ยังไงคนผ่านไปแล้วก็ค่ะยังไงก็ช่วยฝากเพื่อนๆเนาะคุณโป้งค่ะ คุณตุ๊กวลีรัตน์สวัสดีคุณโป้งพิระเมศจันทร์พรมมาน้องโป้งสวัสดีครับยายยาวร้านยุ้ยมีอยู่สองห่อเนี่ย <laughs> เพราะว่าพี่แจ่มยังไม่มีกับข้าวเย็นเลยค่ะ ค่ะโอเคคุณตุ๊กวลีรัตน์ก็ทักทายทุกคนทุกท่านรอบห้องนะคะ จ้าน้องเกดน้องเกดกลาเกียวกลมนะคะ แม่ครูบอกขอด้วยขอด้วยนี่หนึ่งจานจ้าทองฝากทรัพย์สินด้วยนะ ก็จะเป็นสีสันไป ก็จะเป็นสีสันไปแบบนี้ล่ะค่ะก็จะพี่โป้งรักๆส่งจุ๊บแล้วลูกหนูส่งยังไงล่ะลูกคุณแสวงสุขแสงสว่างก็ทักทายคุณพิระเมศจ้า ทักทายจ้าครูตุ๊กวลีนี้ยังตกเลยอยู่เลยค่ะ เพื่อนๆเรานี่แหละเนาะค่ะ เพื่อนๆเรานี่แหละ ยังตก5 วัน 5 คืนน่ะ โอ้ยังท่วมอยู่ท่วมแล้วก็ยัง เยอะเนาะที่ไหนก็คงจะออกเยอะเพราะฝนตกไงเพราะฝนตก ช่วงนี้ก็ได้กินบ่อยอยู่ พี่จำได้กินบ่อยอยู่นะห่อหมกหน่อไม้วันนี้ใส่ไก่ love love นะ love love โอเค ขอรับกำลังใจดวงนี้ไว้เลยจ้า ค่ะบ้านพี่แจ่มก็ยินดีนะ ใครนะที่ฝากหน้าจอไว้นานค่ะตัดสินหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีนะ หวัดดีแฟนคลับหนูนะลูก ตุ๊กขอเปิดตาก่อนนะคะโอ้ยินดีเลยค่ะคุณตุ๊กตามสบาย ตามสบายนะ มีธุระอะไรก็ทำได้ค่ะย่าเล็กก็สวัสดี ท่านรอบห้องค่ะ ค่ะทานข้าวกันหรือยังเนาะ ทานข้าวเย็นทาน เยอะเนาะที่ไหนก็คงจะออกเยอะเพราะฝนตกไงเพราะฝนตก ช่วงนี้ก็ได้กินบ่อยอยู่ พี่จำได้กินบ่อยอยู่นะห่อหมกหน่อไม้วันนี้ใส่ไก่ ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะครูสงวนสุขแสวงแสงสว่างก็ทักทายแม่ครูค่ะ ทักทายแม่ครู ขอฝากหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ ดูไลฟ์สดเพื่อนไปด้วย ก็จะทำค่ะจะทำเพราะว่า บางทีก็ทำได้บางวันก็ทำไม่ได้ค่ะ สลานะคะรัตติมาก็สวัสดีแม่ครูนะคะ แม่ครูสวัสดีค่ะ แม่ครูยินดีต้อนรับเข้าห้องพี่แจ่มนะคะ คนเก่งเก่งไหมลูกใครเก่งใครเก่งยกมือขึ้น ใครเก่งยกมือขึ้นลูกใครเก่งยกมือขึ้น ค่ะ คุณยายนงยาว ไปฟังครั้งแรกอะค่ะ ก็จำไม่ค่อยได้ต้องขออภัยด้วยเนาะค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้บ้านพี่แจ่มนะคะ เล็ก ๆกำลัง แจ่มค่ะ แม่ครูก็จ้าทักทายจ้าแม่ครู แม่ครูมาเยี่ยมก็สวัสดีค่ะ กำลังใจค่ะ ยังไงคนผ่านไปแล้วก็ ค่ะยังไงก็ ช่วยฝากเพื่อนๆเนาะ ทรัพย์สินพี่เกดจ้าเออ๋อคุณยายนงยาวแสวงสินบอกเก่งมากเลยทรัพย์สินใครเก่งลูกใครเก่งยกมือ มา2 อาทิตย์เนี่ย เพิ่งจะเป็นวันนี้ค่ะ แต่พี่แจ่มเข้าไปห้องคุณชลินมั้ง แล้วมันก็ขึ้นว่า section ค่ะแม่ครู แม่ครูก็สวัสดีค่ะ แม่ครูบอก น่า ขอบคุณจ้า ผัดหมี่โคราชส้มตำจ้าอำเภอจักราชยินดีต้อนรับ 11 โมงค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่จำแวะไปนะ โอ้จำได้แล้วแหละ ตอนนี้จำได้เกือบทุกคนที่เข้ามา ค่ะ สวัสดี สิ่งใดดีสิ่งใดประเสริฐก็ขอให้ทุกคนได้รับอานิสงส์ตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะ หนูสวัสดีอุ้ยไม่ร้องลูกไม่ร้องนะ ประจำตุบตูดเนาะอันนี้ดูไหม เห็นไหม ไม่สะดวกถ่ายน้องก็ไปถ่ายของกินค่ะ ก็อยู่กันแบบนี้ อยู่กันแค่นี้แหละค่ะวันๆค่ะเดี๋ยวค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบเดี๋ยวพี่จำจะพยายามหาเวลาไป แล้วก็พี่จำจะไปอยู่ประมาณ15นาทีถึง20นาทีทุกห้องนะคะ ทุกห้องพยายามมาน้องโป้งก็ทรัพย์สินจุ๊บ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 ยังไงจุ๊บจุ๊บยังไงจุ๊บจุ๊บพี่โป้งนี่ลูกจุ๊บจุ๊บครับจุ๊บจุ๊บทรัพย์สินจุ๊บจุ๊บอิบจ้า ทักทายคุณเกศคุณรัติมากมลทิพย์ครูตุ๊กวลีรัตน์สวัสดีคุณตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละ แต่ว่าพี่แจมขออีกสัก1 นาทีเนาะเดี๋ยวพี่แจมจะลงแต่ขอบคุณ AI เนาะที่ยังไม่ปิดกั้นโอเค ขอบคุณ AI เนาะคุณยายเนาะขอให้เป็นกำลังใจให้คุณยายอย่าให้ AI ปิดเล็กๆนะ แต่รับรองอบอุ่นแน่นอน